ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจะเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับเรา ให้คุณโยเซฟอ่านพระคำที่ส่งเข้าไปนะคะ
ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 1 ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น มาระโกบทที่ 11 ข้อที่ 23 ถึงข้อที่ 25 เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามนั้น แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่า เมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับ แล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้น และเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ และเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใคร จงยกโทษให้คนนั้น เพื่อว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์จะทรงยกโทษความผิดของพวกท่านด้วย ยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 24 ถึงข้อที่ 29 โทมัสที่เขาเรียกกันว่าดิดูโมส ซึ่งเป็นสาวกคนหนึ่งใน 12 คนนั้น ไม่ได้อยู่กับพวกเขาเมื่อพระเยซูเสด็จมา สาวกคนอื่นๆจึงบอกโทมัสว่าเราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แต่โทมัสตอบพวกเขาว่า ถ้าข้าไม่เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระองค์ และไม่ได้เอานิ้วของข้าแยงเข้าไปที่รอยตะปูนั้น และไม่ได้เอามือของข้าแยงเข้าไปที่สีข้างของพระองค์แล้ว ข้าจะไม่เชื่อเลย เมื่อเวลาผ่านไป8 วันแล้ว พวกสาวกของพระองค์อยู่ด้วยกันในบ้านนั้นอีก และโทมัสอยู่กับพวกเขาด้วย ประตูก็ปิดแล้ว แต่พระเยซูเสด็จเข้ามา และทรงยืนอยู่ท่ามกลางเขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย แล้วพระองค์ตรัสกับโทมัสว่า เอานิ้วของท่านแยงที่นี่ และดูที่มือของเรา ยื่นมือของท่านออกมาคลำที่สีข้างของเรา อย่าสงสัยเลย แต่จงเชื่อ โทมัสทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเยซูตรัสกับเขาว่า เพราะท่านเห็นเราท่านจึงเชื่อหรือ คนที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข โรมบทที่ 4 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 21 ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เราได้ให้เจ้าเป็นบิดาของชนหลายชาติ เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ที่ท่านเชื่อ คือพระเจ้าผู้ทรงให้ชีวิตแก่คนที่ตายแล้ว และทรงเรียกสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นให้มีขึ้น แม้ดูว่าจะหมดหวังแล้ว แต่อับราฮัมยังเชื่อว่าจะได้เป็นบิดาของชนหลายชาติ ตามคำที่ได้ตรัสไว้แล้วว่า พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากอย่างนั้น ความเชื่อของท่านไม่ได้ลดน้อยลงเลย เมื่อท่านพิจารณาดูสังขารของท่าน ซึ่งเปรียบเหมือนตายไปแล้ว เพราะท่านมีอายุประมาณ100 ปีแล้ว และเมื่อคำนึงถึงครรภ์ของนางซาราว่าเป็นหมัน ท่านไม่ได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อมั่นคง จึงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงสามารถทำสิ่งที่ทรงสัญญาได้ ครับ
วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความเชื่อคืออะไร ในฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 1 ก็จะเป็นพระคำของพระเจ้าที่พูดเรื่องความเชื่อเราคุ้นเคยกันมากเลยทีเดียว ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง นะคะเพราะฉะนั้นก็พระคัมภีร์กำลังให้เรารู้ว่าความเชื่อทำให้สิ่งที่เราหวังไว้มีตัวตนขึ้นมา ความเชื่อคือโฉนดที่ยืนยันว่าสิ่งที่เราหวังไว้เป็นของเราแล้วถ้าใครมีโฉนดที่ดินแล้วก็มีสลักชื่อเป็นของเราก็เรามีแล้ว เพราะฉะนั้นเรามีโฉนดหรือยัง เรามีความเชื่อหรือยัง สิ่งที่เราหวังมันจึงจะเป็นสิ่งที่เรามีความเชื่อเป็นสิ่งที่เราได้รับ ความเชื่อมันมีหลายประเภท มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ที่รอดแล้วหรือยังไม่รอดต่างก็มีความเชื่อตามธรรมชาติของมนุษย์อย่างไรก็ดีนะคะ เพราะคำของพระเจ้า นะฮะเกี่ยวข้องกับความเชื่อในฮีบรูก็บอกให้เรารู้ชัดเจนว่าความเชื่อแบบเหนือธรรมชาติคือความเชื่อที่เชื่อจากใจมากกว่าเชื่อด้วยประสาทสัมผัสของร่างกาย ความเชื่อคือการยึดมั่นในความหวังที่ยังไม่เป็นจริงและทำให้กลายเป็นจริงขึ้นมาความเชื่อเติบโตขึ้นได้จากพระวจนะของพระเจ้า ความเชื่อเป็นหลักฐานของสิ่งที่ยังไม่เห็นว่ามีจริง มันจะเป็นจริง เรามีแนวความหวังว่าจะมีเงินสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ความเชื่อจะทำให้เราแน่ใจว่าเราจะมีเงินสำหรับสิ่งที่เราต้องการ เรามีความหวังว่าเราจะมีกำลังเพื่อจะทำงาน เรามีความหวังว่าเราจะได้งานทำและเราก็จะมีกำลังในการที่จะทำงานนั้น อันนี้คือความหวัง แต่ความเชื่อจะบอกเราว่าพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะต้องเกรงใคร ต้องกลัวสิ่งใด ความเชื่อจะกล่าวถึงตนเองในทุกสิ่งที่พระวจนะกล่าวถึง เพราะว่าความเชื่อในพระเจ้าคือความเชื่อในพระวจนะ เพราะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเกี่ยวข้องกับความหวังและความเชื่อ ถ้าเรามีความหวังเราก็เหมือนกับบ้านมีหน้าต่าง เหมือนกับเป็นโอกาสที่จะให้เรามีความเชื่อที่ยังไม่เห็นมันจะเกิดขึ้นจริง ถ้าบ้านไม่มีหน้าต่างเป็นยังไงคะ มีแต่ประตู พอเปิดประตูเข้าไป มันจะมีแอร์ก็เถอะนะคะมันก็เป็นอากาศที่ อับชื้นบางทีก็บ่มเชื้อโรคด้วยจะบอกให้แม้ว่าต่างประเทศเขาจะหนาวขนาดไหนเขาก็ยังมีช่องหน้าต่างของเขาที่จะให้อากาศแสงแดดส่องเข้าไปในห้องเห็นไหมเราได้ดูภาพยนตร์เรื่องโนอาห์ใช่ไหมน้ำท่วมโลกเปิดหน้าต่างแล้วก็มองดูรอบๆว่าเป็นยังไงเราก็เห็นนกคาบกิ่งก็ส่งสัญญาณว่ามันก็มีทั้งความหวังแล้วก็มีทั้งความเชื่อความหวังก็จะเลี้ยงจิตใจที่เราจะเชื่อถ้าเราได้ยินถ้าเราได้ฟังพระวจนะถ้าเราไม่มีความหวังหลายคนที่ไม่มีความหวังเขาก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เขาไม่มีความเชื่อนั่นเองความหวังจะเป็นหน้าต่างไปยังความเชื่อเปิดหน้าต่างออกมาทำให้ความเชื่อของเราทำงานแต่วันนี้เราไม่มีความหวังว่าเราจะมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยไม่มีความหวังเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็จะดับความเชื่อของเราได้เพราะนั้นความหวังนี่ก็เป็นเส้นทางที่ไปสู่ความเชื่อทำให้มั่นอกมั่นใจในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราเชื่อมันก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละมันจะเป็นเรื่องที่ไปในทิศทางเดียวกันแต่ถ้ามีแต่ความหวังไม่มีความเชื่อเลยก็หวังอยู่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นเขาจึงร้องเพลงว่าไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังนั่นแหละเพราะว่าไม่มีความเชื่อมีแต่ความหวังเราก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีเพราะฉะนั้นเรามีความหวังเราต้องขาดไม่ได้ก็คือต้องมีความเชื่อแต่ละวี่แต่ละวันไม่เพียงแต่เรามีความหวังความหวังจะไม่ได้ทำให้เรามีเพียงแต่ว่าเป็นหน้าต่างที่เราจะเปิดช่องทางให้ความเชื่อของเราทำงานทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาเราต้องมีความหวังแล้วก็มีความเชื่อแม้ว่าร่างกายของเรามันก็บอกว่าอ่อนแอสุดๆมันก็บอกว่าถ้าเรามองที่อาการเราก็ไม่สามารถจะไปต่อได้ แต่เนื่องจากว่าเรามีทั้งความหวังและความเชื่อก็ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตที่เหนือธรรมชาติได้เพราะเราได้ยินพระวจนะความเชื่อของเราไปที่พระวจนะถ้าเรามีแต่ความหวังถ้าเราดูอาการของเราอย่างเดียวเราก็ใช้ไม่เป็นก็จะทำให้เราไม่พบความสำเร็จได้แต่ถ้าเราใช้ให้เป็นก็จะเป็นหมายสำคัญว่าเราจะไปต่อได้ว่าเรากำลังที่จะมีความเชื่อเพราะฉะนั้นความเชื่อคือการที่เรารู้ว่าพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงยิ่งกว่าตามองเห็นยิ่งกว่าฝ่ายกายภาพที่เรามองเห็นด้วยซ้ำไปความเชื่อทำให้สิ่งที่เราหวังไว้มีตัวตนขึ้นมาความหวังและความเชื่อต้องไปด้วยกันนะคะถ้ามีความเชื่อก็เราก็จะไปต่อถ้ามีความเชื่อเราก็จะได้รับคำตอบเพราะฉะนั้นความเชื่อทำให้สิ่งที่เราหวังไว้มีตัวตนขึ้นมาแต่ถ้ามีแต่ความหวัง <laughs> เหมือนเพลงร้องนั่นแหละให้หวังตายแน่หวังตลอดปีตลอดชาติเพราะฉะนั้นความเชื่อจะทำให้ความหวังสำเร็จเราทำตามพระวจนะเชื่อพระวจนะเราคาดหวังเราเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราความเชื่อทำให้สิ่งที่เราหวังเราจะได้รับมันจะปรากฏขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องอธิษฐานเราต้องอ่านพระคำแล้วก็เชื่อด้วยใจเชื่อที่ไหนเชื่อพระคำให้ได้เดี๋ยวความหวังของเราก็จะเป็นจริงความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆความเชื่อในสมองกับความเชื่อในใจก็แตกต่างกันนะคะมารเนี่ยให้สิ่งหนึ่งเข้ามาทดแทนความเชื่อในผู้คนในคริสตจักรเป็นสิ่งที่ลักษณะคล้ายคลึงกับความเชื่ออย่างมากๆก็คือการเห็นด้วยทางความคิดเขาเรียกว่าสิ่งทดแทนคนจำนวนมากอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วก็เห็นด้วยโอเคพระวจนะเป็นความจริงดีนะแต่แค่ความคิดมันจะไม่สามารถทำให้สำเร็จผมได้แค่เห็นด้วยแต่ต้องเป็นความเชื่อที่จากใจที่เรารับมาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นมาระโกบทที่11ข้อ23 24เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดจะสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยไปลงทะเลและไม่ได้สงสัยในใจไม่ได้พูดถึงเรื่องความคิดและไม่ได้สงสัยในใจแต่ว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นตามนั้นจริงเหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับและท่านจะได้รับสิ่งนั้นแล้วเราจะบอกอย่างไรว่ามีความเชื่อจากใจหรือเป็นเพียงการเห็นด้วยความคิดเท่านั้นการเห็นด้วยทางความคิดบอกว่าฉันรู้ว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นจริงฉันรู้ว่าพระสัญญาของพระเจ้าทำให้หายโรคมีสัญญาเกี่ยวกับการหายโรคจริงแต่ ยังไม่ได้เชื่อด้วยใจ เห็นด้วยเท่านั้น เราจะไม่สามารถได้รับการหายโรคถ้าเราไม่ได้เชื่อจากใจความเชื่อที่แท้จริงก็คือเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าและจากใจไม่ใช่ด้วยการเห็นด้วยบอกว่าถ้าพระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวไว้ดังนั้น ก็เป็นอย่างนั้นสิ่งที่พระองค์ตรัส ก็จะเป็นของฉันก็จะเป็นของผม รับสิ่งนั้นมาเดี๋ยวนี้ก็เรียกความเชื่อว่าเดี๋ยวนี้รับมาเลยถ้ายังไม่ปรากฏก็คือเรารับแล้วในมิติฝ่ายวิญญาณก็คือเราได้รับแล้วและหลังจากนั้นมันจะมาปรากฏตัวต่อสายตาประสาทสัมผัสโลกฝ่ายกายภาพเราได้รับแม้ว่าเรายังไม่ได้เห็นก็ตามก็เรียกว่าความเชื่อเห็นไหมท่านดร.โชยังกีท่านไปประกาศที่ธรรมาสน์บอกว่าผมได้รับโต๊ะทำงานแล้วได้รับจักรยานแล้วเด็กวัยรุ่นก็อยากจะเห็นว่ารถของอาจารย์สวยไหมโต๊ะทำงานของอาจารย์เป็นยังไง ขอไปดูที่บ้านสิ่งที่ท่านอาจารย์พูดก็คือสิ่งที่ท่านรับไว้ด้วยความเชื่อแต่ยังไม่มาถึงท่านแต่ท่านรับโดยความเชื่อแล้วก็วัยรุ่นตอนนั้นก็บอกว่าขอไปดูหน่อยถ้าไปดูตอนนี้ก็คือไม่มีแน่ๆไม่เห็นแน่ๆอยู่ที่บ้านเพราะว่ารับเอาด้วยความเชื่อไงคะเขาก็เลยประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อออกไปเพื่อดึงดูดสิ่งที่เขาเชื่อให้มันปรากฏขึ้นพูดทุกวันเป็นพยานด้วยความเชื่อด้วยความมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมันจะปรากฏขึ้นจริง ถ้าเราเชื่อด้วยใจพูดออกมาเชื่อด้วยใจรับด้วยปากเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อ ฉันถึงถามหลายคนที่จะมารับการรักษาโรคคุณเชื่อไหมไม่ใช่เห็นด้วยแต่คุณต้องเชื่อจากใจแล้วก็พูดออกมาแล้วก็จะอธิษฐานเพื่อสถาปนาความเชื่อของคุณให้มันเป็นจริงทีนี้เด็กวัยรุ่นก็เลยตื้อท่านอาจารย์ดร.โชยงกีบอกว่าขอเถอะขออยากไปดูท่านก็เลยว่าอ๋อสิ่งนั้นกำลังตั้งท้องอยู่คนตั้งท้องเนี่ยก็แสดงว่ามีลูกแต่ยังไม่คลอดเมื่อถึงเวลากำหนดก็จะคลอดเองแต่ถามว่ามีลูกอยู่ในท้องไหมมีก็ขอให้คนที่กำลังท้องเนี่ยมีความเชื่อนะว่าคุณมีลูกอยู่ในท้อง <laughs> เราก็ต้องมีความเชื่อว่าคุณจะต้องคลอดเขาออกมาให้ได้ก็อาศัยความเชื่อทางนั้นเชื่อว่าคลอดแล้วจะไม่เป็นอันตรายลูกก็จะไม่ตายคนคลอดก็จะไม่ตายหญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีความเชื่อมากแล้วก็ไม่กลัวตาย กลัวว่าคลอดแล้วก็จะชื่นชมยินดีเพราะฉะนั้นความเชื่อของเราเนี่ยนะคะก็ต้องเชื่ออย่างต่อเนื่องถ้าไม่เชื่ออย่างต่อเนื่องเสร็จมารแน่ๆเชื่อว่าเลี้ยงลูกได้เชื่อว่าจะมีเงินเลี้ยงลูกได้เชื่อว่าอนาคตลูกจะดีเชื่อว่าลูกของเราจะดียอดเยี่ยมเชื่อต่อไปอย่าไปเชื่อว่าเราอย่ามาสงสัยเขาจะเป็นคนดีหรือคนเลวอย่าไปมีความเชื่อก้ำกึ่ง พระเจ้าทรงโปรดปรานให้เรามีลูกก็ขอให้เราสิ่งที่มาจากพระเจ้าจะไม่แย่ให้เราเชื่อเอาเชื่อตามพระวจนะนั่นแหละนะพระเจ้าเปลี่ยนแม้แต่สิ่งที่ไม่ดีพระเจ้าก็ยังเปลี่ยนถ้าเรามีความเชื่อความเชื่อจะเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนอุปสรรคเป็นอุปกรณ์จงก้าวออกไปด้วยความเชื่อเชื่อถ้อยคำเชื่อพระคำเชื่อพระสัญญาของพระเจ้านะฮะไม่ได้เชื่อตามอารมณ์ตามสถานการณ์ตามความรู้สึกเราก็อย่าไปมีแต่ความหวังถ้าเรามีแค่ความหวังเราก็จะไม่ได้พบหวังเท่านั้นไม่มีจุดจบความหวังนะแต่ความเชื่อมันจะจบได้มันจะเกิดขึ้นแน่นอนนี่คือหลักฐานของความเชื่อก็คือยังมองไม่เห็นแต่มันเชื่อด้วยฝ่ายวิญญาณเชื่อตามพระวจนะถ้าเราเจ็บป่วยถ้าเราไปอ่านพระวจนะเชื่อด้วยใจด้วยอย่าไปเชื่อด้วยสมองอย่าไปเห็นด้วย แต่เราต้องเชื่อจากใจจากวิญญาณของเราพระวจนะของพระเจ้าตรัสแบบนี้เราได้ยินเราก็รับมาโรคที่เป็นก็จะหายถ้าเราเชื่อพระคำพระเยซูกำลังตรัสนะคะคุณต้องเชื่อว่าคุณได้รับสิ่งนั้นก่อนที่คุณสามารถได้รับจริงๆในมาระโกบทที่11ข้อ24กล่าวว่าการรับจะมาจากการเชื่อเหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับและท่านจะได้รับสิ่งนั้นนี่คือคุณต้องเชื่อว่าคุณจะได้รับก่อนที่เราจะสามารถได้รับจริงฮาเลลูยาเราต้องยืนหยัดยืนยันต่อไปในสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าตรัสไว้กับเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเรื่องการหายโรคเรื่องความเจริญรุ่งเรืองเรื่องสิ่งที่พระเจ้ามีพระสัญญารองรับพระคำรับประกันถ้าเราเอาใจของเรามาเชื่อมารับเอาจากป่วยปางตายจากหมอบอกว่าคุณไม่รอดแน่นับเวลาไปเลยเดือน2เดือน3เดือน1เดือนคุณจะตายไปสั่งเสียลูกๆลาคนที่คุณรักซะ แต่เมื่อเรามาอ่านพระวจนะได้เราก็เชื่อด้วยใจ รับพระคำของพระเจ้าบอกว่ารอยเฆี่ยนรอยแผลรอยฟกช้ำของพระเยซูคริสต์ได้หอบโรคมะเร็งหอบโรคภัยไข้เจ็บไว้ที่พระวรกายของพระเยซูคริสต์และเราเชื่อพระคำนี้โรคที่อยู่ในเราจะไปอยู่ที่พระกายของพระเยซูคริสต์พระองค์ทำสำเร็จแล้วที่กางเขนนั้นเราจะหายดีพระเจ้าตรัสเราจะหายดีรับถ้อยคำรับโฉนดรับความเชื่อเชื่อพระคำหายแน่นอนเราไม่ต้องไปนอนแล้วก็ดูอาการนอนมือลอยนั่งมือลอยแล้วก็ครวญครางถอดใจบ่นเมื่อไรจะหายทำไมมันปวดทำไมมันทรมานไม่ เราไม่ใช่ว่าไม่เป็นจริงแต่ไม่ต้องการที่จะให้เราครวญครางออกมาไม่ต้องถอดใจไม่ต้องบ่นไม่ต้องนอนอยู่ในเตียงแบบเลื่อนลอยเตียงนอนที่โรงพยาบาลหรือนั่งอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่มีอาการป่วยอยู่นั้นไม่ต้องอยู่แบบเลื่อนลอยเห็นด้วยกับพระคำมีความเชื่อเชื่อด้วยใจรับเอาสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นคือเราจะรับพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นมรดกของเราพระเจ้าตรัสเราจะหายแม้ว่าจะปวดแม้ว่าจะทรมานพระคำยืนยันเลยเชื่อเลยความเชื่อเป็นหลักฐานของสิ่งที่ยังไม่เห็นว่ามีอยู่จริงพระคำเป็นความจริงเชื่อเอาแล้วก็ความเชื่อของโทมัสกับความเชื่อของอับราฮัมนี่ก็ต้องระมัดระวังโทมัสเนี่ยความเชื่อของโทมัสก็จะเป็นความเชื่อที่ขอหมายสำคัญต้องได้เห็นฝ่ายกายภาพยืนยันในความเชื่อ ถึงจะได้ก็ต้องระมัดระวังคนที่ชอบขอหมายสำคัญ ผีมันได้ยินแต่พระเจ้าก็เมตตาสงสารก็เลยต้องปรากฏให้โทมัสได้เห็นข้าจะไม่เชื่อจนกว่าจะเห็นพระองค์ในขณะที่อับราฮัมไม่เคยหวั่นไหวแคลงใจในเรื่องพระสัญญาของพระเจ้ามีแต่ความเชื่อที่มั่นคง ความเชื่อที่เสี่ยงก็คือความเชื่อแบบโทมัสถ้าพระเจ้าไม่ได้เมตตาไม่ให้เขาไม่ปรากฏให้เขาเห็นแล้วก็โทมัสไม่รอดแน่ๆวันนี้ให้เราเลือกเอาว่าเราจะเอาความเชื่อแบบโทมัสหรือเอาความเชื่อแบบอับราฮัมโทมัสเป็นคนที่มีความเชื่อแบบธรรมชาติแบบประสาทสัมผัสนะต้องได้มองเห็นต้องได้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้จึงจะยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเพราะว่าเขามีเหตุผลตรงที่บอกว่าถ้าเป็นพระเยซูมือของพระเยซูสีข้างฝ่ามือจะต้องมีรอยตะปู เขาไปเชื่อที่รอยตะปู <laughs> และไม่ได้เชื่อตามพระวจนะแล้วก็สีข้างของพระองค์ถ้าไม่ได้เห็นข้าจะไม่เชื่อเลยนี่คือสิ่งที่โทมัสแจ้งให้กับคนอื่นๆ <laughs> ทราบประกาศออกมาอันนี้เสี่ยงนะคะถ้าเกิดคุณไม่ได้ส่งสัญญาณหรือขอหมายสำคัญเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแต่เป็นเรื่องของมารซาตานแทรกแซงอย่างเช่นฉันขอน้ำพระทัยขอให้เขาใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนฉันขณะที่คุณอธิษฐานไม่ใช่แต่พระเจ้าได้ยินนะคะผีก็ได้ยินผีมันก็บอกสมุนมันไปบอกคนนั้นใส่เสื้อสีฟ้า <laughs> นี่อันตรายมากๆนะประเด็นความเชื่อเราเชื่อในอะไรพระเยซูก็พูดหนักนะคะคนที่ขอหมายสำคัญก็ให้เราระมัดระวังไม่เพียงแต่พระเจ้าได้ยินทูตสวรรค์จะไปทำงานแต่ศัตรูเราก็ได้ยินด้วยขอหมายสำคัญตลอดไปนะมันเขาไม่ได้เรียกความเชื่อนะคะความสงสัยยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจต้องขอบางทีพระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดขึ้นบางทีพระเจ้าไม่อนุญาตแต่สิ่งที่ชัวร์ที่สุดก็คือเชื่อด้วยใจคือเชื่อพระวจนะมาดูข้อที่27 28แล้วพระองค์ตรัสกับโทมัสว่า จงยื่นนิ้วมาที่นี่และดูมือของเราจงยื่นมือออกคลำที่สีข้างของเราอย่าขาดความเชื่อเลยจงเชื่อเถิดพระเยซูก็ติงเขาด้วยโทมัสทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์และพระเจ้าของข้าพระองค์ดีนะที่พระเยซูมาปรากฏตัวถ้าไม่งั้นไม่รอดแน่ๆโทมัสเอ๋ยเราก็ต้องระมัดระวังความเชื่อแบบธรรมชาติความเชื่อที่ขอหมายสำคัญแต่ไม่ได้เชื่อพระคำถ้าพระคำตรัสเชื่อเลยไม่ต้องไปสงสัยถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ต้องเห็นแบบนั้นต้องอย่างนี้นะยุคนี้เป็นยุคของพระวิญญาณพระวิญญาณจะตรัสถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าจะมีการเปิดเผยสำแดงแล้วเราก็เชื่อในพระวจนะพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยมีการเจิมมีการเปิดเผยแบบเลมามีถ้อยคำแห่งความเชื่อที่พระวิญญาณจะนำมาปรากฏสรรเสริญพระเจ้ายุคของพระวิญญาณเราต้องเชื่อฟังและให้พระวิญญาณเป็นผู้ทรงนำเราในความเชื่อต่างๆพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นเรื่องที่ เราจะต้องเชื่อให้ได้ไม่เพียงแต่เห็นด้วย พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าในข้อ29เพราะท่านได้เห็นเราท่านจึงเชื่อหรือผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข ทำไมโทมัสจึงเห็นว่าการเชื่อว่าพระเยซูทรงพระชนม์อยู่เป็นเรื่องยาก เพราะโทมัสรู้ว่ามีตะปูตอก <laughs> เชื่อในตะปูไง มีตะปูตอกบนพระหัตถ์ของพระเยซูแล้วก็หอกแทงเข้าไปที่สีข้างของพระองค์ประสาทสัมผัสของเขาบอกว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์แล้วนั่นคือโทมัสคือเขาไม่ได้เชื่อว่าพระเยซูจะเป็นขึ้นมาจะจริงหรือเปล่าแต่รู้แต่ว่ามีพระเยซูแน่นอนและพระเยซูก็สิ้นพระชนม์แล้วจริงๆรู้ว่าพระเยซูถูกตรึงด้วยถูกตอกด้วยตะปูบนพระหัตถ์แล้วก็หอกแทงสีข้างข้อมูลได้มาแบบนี้นั่นคือโทมัสกำลังใช้ความรู้จากสมองมากกว่าความเชื่อจากใจเรามาลองเปรียบเทียบกับความเชื่อของอับราฮัมดูโรมบทที่4ข้อ17ถึง21ตามที่มีในพระคัมภีร์เขียนไว้ในพระคำของพระเจ้าว่าเราได้ให้เจ้าเป็นบิดาของมวลประชาชาติต่อพระพักตร์พระองค์ที่ท่านเชื่อคือพระเจ้าผู้ทรงให้คนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาและทรงเรียกสิ่งของที่ยังไม่ได้มีให้มีขึ้นฝ่ายอับราฮัมเมื่อไม่มีความหวังซึ่งจะเป็นที่น่าไว้ใจก็ยังเชื่อในใจมีความหวังว่าจะได้เป็นบิดาของหลายประชาชาติตามที่พระเจ้าตรัสไว้แล้วว่าพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายอย่างนั้นความเชื่อของท่านไม่ได้ลดน้อยลงเลยเมื่อท่านพิจารณาดูสังขารของท่านซึ่งเปรียบเทียบเหมือนคนตายไปแล้วเพราะว่าท่านมีอายุประมาณ100 ปีแล้วและเมื่อคำนึงถึงครรภ์ของหญิงซาราก็เป็นหมันท่านไม่ได้หวั่นแคลงในพระสัญญาของพระเจ้าแต่ท่านมีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้นจึงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าข้อ21ท่านเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจกระทำให้สำเร็จได้ตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ข้อสังเกตความแตกต่างระหว่างความเชื่อของโทมัสแล้วก็ความเชื่อของอับราฮัมความเชื่อของโทมัสมีความเชื่อตามธรรมชาติแบบมนุษย์เท่านั้นซึ่งพูดว่าข้าจะไม่เชื่อจนกว่าจะได้เห็นและสัมผัสกับพระองค์ส่วนอับราฮัมเชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้าโดยไม่สนใจสภาพร่างกายของตนเองถ้าอับราฮัมไม่วางความเชื่อไว้กับพระวจนะแต่มีแต่อารมณ์รู้สึกทางกายเขาก็จะไม่ได้รับเพราะว่าสังขารของเขาไปทางเขาแล้วซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถ้าเชื่อแบบธรรมชาติเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นอับราฮัมไม่ได้วางความเชื่อของเขาไว้ที่อารมณ์ความรู้สึกทางกายแต่อับราฮัม วางความเชื่อของเขาไว้ที่พระวจนะฮาเลลูยาเพราะฉะนั้นเมื่อท่านอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานจงยึดพระสัญญาจงเชื่อด้วยใจเชื่อด้วยวิญญาณอย่าไปเห็นด้วยแค่ในพระคำของพระเจ้าและเราก็จะได้รับตามนั้นข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพงขอบคุณพระองค์สำหรับความเชื่อที่แท้จริงถูกสร้างขึ้นบนพระวจนะคำของพระเจ้าเมื่อเราได้มีโอกาสได้ยินและได้ใคร่ครวญไตร่ตรองพระวจนะเจาะลึกและก็รับพระวจนะเข้ามาในชีวิตเราก็จะเห็นว่าพระวจนะที่เราใช้เวลาหมกมุ่นกับพระวจนะใส่ใจสนใจทำให้เราเนี่ยไม่มีความเชื่อแค่อยู่ในสมองแต่อย่างลากลึกมาในจิตวิญญาณของเราพระวจนะคำของพระเจ้าตกลงมาในที่ใจที่วิญญาณพระวจนะก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเหมือนอาหารที่กลายเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายเมื่อเรารับประทานเข้าไปอาหารจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับร่างกายของมนุษย์ฉันใดพระวจนะคำของพระเจ้าก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับจิตวิญญาณของมนุษย์ฉันนั้นพระวจนะจะเสริมสร้างความเชื่อทำให้เรามั่นคงทำให้เราแน่ใจว่าสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราเชื่อจะสำเร็จจะเป็นตามนั้นเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรให้ความเชื่อทำให้สิ่งที่เราหวังไว้มีตัวตนขึ้นมาเป็นหลักฐานของสิ่งที่ยังไม่เห็นว่ามีจริงไม่เห็นว่ามีอยู่จริงจะปรากฏเป็นตัวตนขึ้นมาจริงสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นยากอบบทที่1ข้อ22จึงพูดกับเราว่าจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้นไม่ใช่เป็นแต่เพียงผู้ฟังเท่านั้นเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะในเรื่องความเชื่อนี้เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์อวยพรชีวิตของเราที่จะมีความเชื่ออย่างถูกต้องเชื่อบนพระวจนะเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าเชื่อด้วยใจและเราก็จะได้รับได้เห็นความเชื่อเป็นตัวตนปรากฏขึ้นมีผลที่เกิดขึ้นจริง เราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์อวยพรพระวจนะอวยพรซึ่งกันและกันในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนพระเจ้าอวยพร
พระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพร